ท้องฟ้าตอน6 โมงพี่น้อง อากาศเมื่อคืนนี่ฝนตกยังคืน ยามมื้อเช้าตอน6 โมงนี่รถบ่ค่อยหลาย แล้วนก แต่สิซูมให้เบิ่งนกเด้อพี่น้อง มากินอาหารหม่องนี่เขาถิ่มขยะเมื่อคืนนี้ นกพิราบ นกพิราบ ไปเข้าไปใกล้ๆเพิ่น เอาขึ้นสูงบ่ได้ติดร้านอาหารเขา ถ่ายสูงบ่ได้พี่น้อง มันติดร้านอาหาร เดี๋ยวมันสิติดป้ายร้านอาหาร ถนนโล่งเนี่ยจักหน่อย6 โมงเช้าประมาณนี้แหละพี่น้องกรุงเทพ อ้าโถ แล่นใกล้คนโอบาดแท้รถไหม ถนนออกที่กว้าง จ่มให้แท็กซี่พี่น้อง จั่งใดมาขับรถมาเบียดคนคักคนแน่แท้ เป็นตาหน่าย ดอกพุด ดอกพุดพี่น้อง เพราะว่าถนนทางพุ้นมันได้กำลังก่อสร้างพี่น้อง ทางมันแคบ แต่ว่าทางที่มันกว้าง รถยามมื้อแลงรถก็ติด บัดทีนี้มองหัน ก่อสร้างเป็นเดือนแล้ว ถนนบ่ยาวเด้ ถนนสั้นๆ ออกไปปากซอย แต่ว่ามันหัน มันให้เฮ็ดโดน ดอกพุด ดอกพุดพี่น้อง ดอกพุดป่า คันแม่นดอกพุดบ้านนี่มันสิดอกใหญ่หรอก มันมีหลายกีบ แต่อันนี้มันมีกีบเดียว คิดว่าเด้พี่น้อง เพราะว่าดอกพุดหมู่นั้นมันสิหอมนะ ข้อยก็เลยว่าดอกพุดตัวนี้น่าสิเป็นดอกพุดป่า คันผู้ใดว่าบ่แม่นก็คอมเมนต์บอกได้เด้อพี่น้อง ประมาณนี้แหละกรุงเทพแต่ว่าทางพี่มันสิกว้างเห็นบ่ ทางพุ่นแคบ พี่ทางพี่แคบพี่น้อง ทางนี้แคบ เพราะว่าถนนเนี่ยทางพุ่นมันแล่นรถเบียดกันได้ทางพี่มันประมาณ4เลนพุ่นเด้นี่ ตรงนี้4เลนแต่พูนมองพุ่น มองพูนพุ่น แล่นได้2เลน ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่เม็ดฝน เป็นละออง เป็นละอองพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้า น่าสิตกอยู่นะมื้อนี้ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ เมื่อวานยามมื้อแลงประมาณทุ่มหนึ่งนี่ก็ยังตกอยู่ แต่เมื่อคืนนี่ ปล่อยๆ เดี๋ยวนี้ก็ยังปล่อยๆปล่อยๆแบบเป็นละอองพี่น้องเฮ็ดให้คนไข้แบบนี้ เบิ่งบรรยากาศกรุงเทพเด้อพี่น้อง เอกมัย12ประมาณนี้ล่ะ ทั้งมันเป็นวัน <coughs> เสาร์พร้อมพี่น้องวันเสาร์กับ รถบ่ค่อยหลายนักเรียนบ่นั่น ปกติเส้นนี้มันสิคนรถหลายเพราะว่า มันเป็นเส้นทางที่ว่า ไปโรงเรียน มันมีโรงเรียนนานาชาติอยู่ทางพู้นทางเขาเฮ็ดก่อสร้างพุ่นล่ะ นะ ทางเขาเฮ็ดก่อสร้างพี่น้อง เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง นะ ทางนั้นมันแคบ ปกติรถสิหลายกว่านี้ เด็กน้อยมาโรงเรียน เดี๋ยวพี่น้องผู้ใดเคยปลูกแพงพวยแล้ว ต้นแพงพวย ปลูกแล้วตัวหนอนมันลงกินพี่น้องเห็นตาตอ นี่มันกินเกลี้ยงหลายก็เลยตัดมันออก ตัวหนอนลง ตัวหนอนไอ้ตัวตาโตโตน่ะ พอใบงาม พอใบงามดอกงามขึ้นมานี่มันสิมาลงเลยเด้ ประมาณได้เดือนหนึ่ง 2 เดือนมันมาลงโลด ตัวบงหมู่นี่ เบิ่งเนาะพี่น้อง ต้นไม้หน้าบ้าน ไม้ประดับ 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 ถนนกรุงเทพวันเสาร์ ถนนกรุงเทพวันเสาร์พี่น้อง เห็นตึกสูงๆ แล้วกันเนาะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าคือร่ำคือรวยแท้ ได้อยู่คอนโดสูงๆ พุ้น แถวนี้มีแต่คอนโดสูงๆ พี่น้อง คอนโดสูงๆ เบิ่งดอก ดอกอีหยังก่อนนะ มันกำลังเกิด นึกบ่ออก ต้นอีหยังก่อนเนาะ กำลังออกดอกงามๆ พี่น้อง มีแต่คอนโดสูงๆ ใส่เบิ่งเด้อ พู้น ทางพู้นก็สูงพี่น้อง พู้น บาดเบิ่งบ้านเจ้าของเด้อบาดนี้ นี่เบิ่งบ้านเจ้าของ บ่แม่นบ้านเจ้าของหรอก บ้านนายจ้าง ต่ำกว่าหมู่ อากาศร้อน เขาดูดเอาอากาศไปหมดแล้ว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง